นี่นี่นี่โอ้โหแน่นอนแน่นอนรู้ได้ไงเนี่ยว่าพี่อยู่คลองนี้เนี่ยควรส่งเสริมเมื่อกี้คุยกับน้องงมเข้ามานะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เป็นดราม่านะน้องบอกว่าเจอหลายบ้านที่ไม่ให้งมเนี่ยคือไม่ต้องห่วงแล้วน้องๆงมกุ้งขายได้วันหนึ่งสองใบเทาเอาไปใช้แล้วก็เวลางมแล้วเวลาได้กุ้งพยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆสมมติว่าเรางมได้ครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนน้ำทีสามขีดนิดๆใช่ปะ
หัวว่าลงก่อน
เฉียบ
น้องๆหนูๆนะครับ ไหนไหนโชว์ดิตัวเล็ก โอ้ย สองโลครึ่งต้องมีสองโลสามโลต้องมีท่านผู้ชม
เจอปะ เจอแต่เจ็บครับ
เจ็บ <laughs> โหยางเจอยางข้างๆกันอะแถวนั้นอะ
ยังไม่เจอเลย
ออกมาออกมาออกมาเข้าไม่ต้องเข้าไปข้างใน
นี่อ่ะเจอแล้ว
เออไปแล้วมองป่านนี้ นี่น้องหนูๆครับ ผมกุ้งกัน นี่นี่นี่โอ้โหแน่นอนแน่นอนแน่นอนนะครับโอ้โห
หัวว่าลงก่อน
ยอด
หัวตาล
รู้ได้ไงเนี่ยว่าพี่อยู่คลองนี้เนี่ย ฮะ
ผมเคยมาตกปลาครับ
เคยมาเหรอ โอ้โหแน่นอนตายหมดแล้วเสียดาย
นี่ไฟเบอร์
ไหนจับออกมา
อ๋ออันนั้นยังไม่ตายไป
สายแบบไหนสายใหญ่สุดสายใหญ่สุดพี่จะดูให้ว่ากี่ขีด ปล่อยลงที สามขีดนิดๆเชื่อปะ
โอเค เฉียบ
อยากดูไซส์สี่ขีดไหมเดี๋ยวพี่หยิบมาให้ดู
อยากดูครับพี่
เอาท่านผู้ชมนี่เจอน้องงมกุ้งครับแต่งมกุ้งอย่างเงี้ยถามว่า ถามว่าได้ไหมถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันน้องมันตุยมันจะเสียราคาครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มีออกซิเจนให้ น้องๆนะ ก็เปลี่ยนถ่านได้ตลอด แนะนำกล่องโฟม ซื้อกล่องโฟมใบหนึ่ง ออกซิเจนเปลี่ยนถ่านก้อนใหญ่ได้ตลอด แต่พี่ไม่มีถ่าน เอาไปใช้แล้วก็เวลางมแล้วเวลาได้กุ้งพยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆถ้าเรามีกล้องกุ้งอ่ะเพราะว่าน้ำคลองมันสกปรกสมมติว่าเรางมได้ครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนน้ำทีถ่ายน้ำทีถ่ายน้ำทีแล้วอย่าให้มันร้อนเกินไปถ้าร้อนไปกุ้งมันจะตาย กล่องโฟมใบหนึ่งใบละประมาณร้อยกว่าบาท ออกซิเจน ถ้าไปซื้อตามร้านก็ตัวมาร้อยแปดสิบบาทพี่ให้น้องน้ำอ่ะไป
ครับ
ลองไปลองไปลองดูเพราะว่ามันจะได้เพิ่ม เพิ่มจากที่เราสมมุติเรางมตายเนี่ยมันจะได้ราคา และการงมถ้าสมมติเรามีบ้านเรามีที่พักนะให้หาอ่าง แล้วก็มีออกซิเจนน้ำเป่าก็คือน้ำวนเป่าให้มันวนแล้วมีตีฟอง กุ้งจะได้ไม่ตายมันจะได้ไม่เหนื่อย ไป
ประมาณกี่โล
เดี๋ยวมา
ปลาบู
สามโลได้สามโลกว่าได้หักปลาบูไปเลยสองโลสามถึงสี่โลได้ประมาณประมาณนั้น ไปครับท่านผู้ชมเจอน้องๆน้องๆเดินไปนู่นแล้วท่านผู้ชม ให้ออกซิเจนไปให้อะไรไปนะครับแล้วก็น้องมีลูกค้าประจำอยู่แล้วท่านผู้ชมแล้วก็เนี่ยแหละคือน้องๆหนูๆนะครับ ควรส่งเสริมเมื่อกี้คุยกับน้องงมเข้ามานะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เป็นดราม่านะ น้องบอกว่าเจอหลายบ้านที่ไม่ให้งมเนี่ย เด็กทำมาหากินอย่างนี้นะครับบ้านที่หวงเนี่ยคือไม่ต้องห่วงแล้วน้องๆเยาวชนเนี่ยเมื่อกี้ถามน้องๆว่างมกุ้งมาทำอะไร มากันทั้งหมดหก เจ็ด แปดคนงมกุ้งขายได้วันหนึ่งสองใบเทาแบ่งคนละสามใบแดงสี่ใบแดงท่านผู้ชมนี่คืออาชีพควรที่ต้องส่งเสริมแล้วก็มองมาเมื่อกี้ผมส่งเสริมไม่ส่งเสริมนะให้นู่นให้นี่แล้วก็บอกน้องไว้ว่า สอนว่าการงมแบบไหนยังไงยังไงละความที่มันเสี่ยงกับอยู่ในน้ำยังไงยังไงผมบอกไม่หมดอธิบายให้มันต้องเข้าใจบางคนยังไม่เข้าใจนะครับแต่น้องๆบอกว่าคอย support กันคอยดูแลกันตลอดเวลาใครงมท่านผู้ชมไม่ต้องเสียเวลาไปตกปลาหมอกันดีกว่าครับผม